สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้คุณภาพด้วยใจของชุมชนนะคะในโครงการสนับสนุนการสร้างความเข้มแข็งทางสุขภาพโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดแพร่นั่นเองนะคะซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะนอกเหนือที่จะมีการร่วมประชุมทางวิชาการแล้วนะคะเราก็ยังมีการจัดบูธนิทรรศการความรู้ต่างๆของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่งนะคะได้มาออกบูธและก็ให้ความรู้ทุกๆท่านด้วยนะคะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะประธานในพิธีเปิดของเรานะคะท่านนายแพทย์สุรินทร์สุมนาพันธ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ค่ะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ด้วยนะคะ
ผมในนามของผู้จัดและผู้เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติ
ในเรื่องสุขภาพที่
และวันนี้นะคะผู้เข้าร่วมประชุมของเราประกอบไปด้วยโรงพยาบาลสูงเม่นนะคะซึ่งเป็นรพชต้นแบบในการพัฒนาบุคลากรค่ะและก็ยังมีรพสตต้นแบบอีกสี่แห่งนะคะนั่นก็คือรพสตแม่จัวอำเภอเด่นชัยรพสตแดนจุมพลอำเภอสองรพสตเวียงทองอำเภอสูงเม่นและรพสตผามอกอำเภอลองนั่นเองค่ะ ซึ่งในการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่งก็ได้นำเสนอในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะนำความรู้ต่างๆนะคะทุกท่านได้นำมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในแต่ละชุมชนค่ะซึ่งหลังจากที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่งได้ขึ้นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วนะคะเราก็ยังมีผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่จะมาสรุปประเด็นในหลายๆเรื่องนะคะให้เราได้ทราบกันทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกนะคะเภสัชกรนพคุณเอกวรธนานนท์ค่ะท่านที่สอง นายแพทย์แสงชัยพงษ์พิพิทักษ์ค่ะท่านที่สามคุณคณาทิพย์มุจเจริญและท่านที่สี่คุณธวัชชัยเขื่อนแก้วค่ะ
เป็นแนวคิดของการพัฒนาในส่วนของรพสตตามที่นโยบาย
หลังจากที่เราสรุปประเด็นกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านได้สอบถามนะคะรวมถึงท่านใดที่มีข้อเสนอแนะก็สามารถที่จะเสนอแนะความคิดเห็นต่างๆได้ค่ะ
เราเอามาเล่าสู่กันฟังนั่นคือสิ่งที่เราทำจริงๆนะครับแล้วเราก็มาเล่าให้กันฟัง
เข้าสู่พิธีปิดนะคะซึ่งผู้ที่เป็นประธานในพิธีปิดก็คือนายแพทย์แสงชัยพงษ์พิพิทักษ์ค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเม่นค่ะ
พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ